ลูน่าซึ่งเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีเหรียญหนึ่งหนึ่งใน top ห้าเนี่ยมูลค่าร่วงประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูน่าขึ้นไปสูงสุดนี่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วตอนนี้เหลือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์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 สาม ตัว นักลงทุนคริปโตไต้หวันอายุ ยี่สิบเก้า ปีกระโดดตึกตายเงินของเขาทั้งหมด สี่สิบ ล้าน ยู เอส ก็หายไปหมด เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ ค่อนข้าง popular ในในในเมืองไทย เพราะว่า founder ก็คือ Do Kwon เนี่ยก็เป็นคนเกาหลีเกาหลีใต้ ก็มีสาวก คนไทยอยู่เยอะพอสมควร Do Kwon เรียนจบจากสแตนฟอร์ดผ่านงานสตาร์ทอัพมาตั้งแต่ Apple Alphabet อยู่ในวงการ Silicon Valley มา แล้วก็เดินทางกลับเกาหลีใต้ เขาก็ต้องการเป็น founder ของเขาเอง ก็เลย start Terra Labs สร้างเหรียญคริปโตเคอเรนซีโดยใช้อัลกอริทึมฝากเงินเข้าไปในเหรียญ Terra เนี่ยเป็นเป็น stable coin ผูกกับ ยู เอส ยู เอส ดอลลาร์ก็เป็น UST ใช่ไหมกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนที่แท้จริงกับสกุลเงินก็หนึ่ง UST นี่ก็ผูกกับ หนึ่ง ดอลลาร์ หนึ่ง ดอลลาร์ก็หนึ่ง USD UST แล้วได้ผลตอบแทน ผลตอบแทนเป็น ลูน่า โดยเขาเอา Bitcoin เนี่ยไปไปค้ำมูลค่าของตัว UST ไว้ อันนี้สรุปจาก Coldfusion นะ การเอาไป peg กับค่าเงินเนี่ย fix rate อะนึกภาพง่ายๆก็ก็คล้ายๆกับสมัยก่อนเอาเงินบาทไปผูกกับ ยู เอส ดอลลาร์ พอ fix rate ไว้เนี่ยมันก็เหมือนกับเขา peg ค่าเงินโดยเอา Bitcoin ไปค้ำ พอครบปีคุณได้ผลตอบแทนเป็นตัว ลูน่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ลูน่า ก็เป็นเหมือนกับตัวที่ป้องกันความผันผวนของของของระบบของเขา แต่ก็สามารถซื้อได้ในในตลาด Exchange ได้ ปัญหาก็คือว่ามันก็มีนักเก็งกำไรเป็น hedge fund ขนาดใหญ่เนี่ยแหละมาโจมตี แต่ไม่ได้โจมตี ลูน่า นะ คือเขา short Bitcoin ไว้ มันก็เลยทำให้ตัว Bitcoin เนี่ยราคาร่วง ในระบบของของ Do Kwon เนี่ย พอราคามันร่วง คุณก็ต้องขาย Bitcoin ออก มันก็ทำให้ ตัว Bitcoin ราคาตกลงไปอีก ขาย Bitcoin ออกมา แล้วระบบของอัลกอริทึมของ Terra นะ พอเงินตก UST ตก ก็จะทำการ burn Luna ออกมา ก็ทำให้ตัว Luna ยิ่งตกลงไปเรื่อยๆ ยิ่งกลายเป็น Hyperinflation ก็คือผลิตตัวผลิตเหรียญเนี่ยออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนตอนนี้เป็น trillion เลย เพื่อที่จะ รักษาเสถียรภาพของตัว ยู เอส UST ให้เท่ากับ หนึ่ง ตลอด เพราะว่าเขามองระบบของ Luna เนี่ย คือการผูกเงินผูกค่าเงินเนี่ยมันก็คล้ายๆผูกค่าเงินไว้เป็นตะกร้าเป็นการ fix fix rate เนี่ยมันก็เป็นการทำอะไรที่ฝืนธรรมชาติไงไม่ได้ไม่ได้ปล่อยไปตามกลไกตลาด คือคือเหมือนกับเขาเล่นเขาเล่นกับอัตราแลกเปลี่ยนไงก็คล้ายๆกับ สมัยปี สี่สิบ บ้านเราที่ที่เราเอาเงินบาทไปผูกตะกร้าไว้กับ ยู เอส ดอลลาร์ให้มีค่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้ โดยใช้เงินทุนสำรอง ในประเทศของเราเนี่ย ผูก ผูกไว้แต่พอมันมีการโจมตีค่าเงินบาทมีการ short เงินบาทไปเรื่อยๆเราก็ต้อง เหมือนกับเอาเงินสำรองเราเนี่ยมาซื้อซื้อคืน ก็เขาทำ short ก็คือเขาขายเงินบาทออกไปทั้งๆที่ไม่มีเงินบาทอยู่ในมือ แต่อย่างของโซลอสเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าหนึ่ง เศรษฐกิจเราไม่ได้ดีจริง แล้วก็ส่งออกของเราก็ไม่ได้ ไม่ได้ดีจริง การการก่อสร้างส่วนใหญ่จะเป็นการเก็งกำไรการก่อสร้างอสังหาริมทรัพย์ อะไรเงี้ย คือเขาดูมูลค่าทางเศรษฐกิจไงก็ไม่ได้โตจริง โตเพราะว่าเม็ดเงินลงทุน จากต่างชาติ เขาก็เลยเห็นว่าเออ เศรษฐกิจไทยตอนนั้นข้างในมันกลวงก็เลย short เงินบาทนะตอนนั้นเราไปผูกไว้ ยี่สิบเจ็ด บาทต่อหนึ่ง หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์พอ short เงินบาทเขาก็กลับไปซื้อในราคาถูกกว่า กลับไปซื้อที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ก็เท่าหนึ่ง มันก็คล้ายๆกันอพอมีเหตุการณ์ที่ผิดปกติอย่างสมมุติตอนนี้มีการขึ้นดอกเบี้ย คือนักเก็งกำไรค่าเงินนักเก็งกำไรพวก hedge fund เนี่ยเห็นได้ชัดเลยเห็นว่าตอนนี้มันมีเหตุการณ์ผิดปกติ ที่ที่ทำให้ดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นซึ่งจริงๆเนี่ยตามหลักเนี่ยในเทรนด์ของมันมันมันต้อง มันแนวโน้มขาลงอยู่แล้วคนก็เลิกใช้ปิโตรดอลลาร์หนึ่ง คนประเทศต่างๆเนี่ยตอนนี้ถือครองดอลลาร์เป็นเงินทุนสำรองน้อยลงในเทรนด์ระยะยาวเนี่ยมันเป็นขาลง แต่พอเงินดอลลาร์ตอนนี้ทำไมแข็งค่าขึ้นผิดปกติถูกไหม เพราะว่าทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาต้องการควบคุมเงินเฟ้อ เขาก็ขึ้นดอกเบี้ยรวดเดียว จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มันทำให้ ระยะสั้นเนี่ยเงินดอลลาร์เนี่ยดีดกลับคือตัว UST ก็ยังไล่ตามดอลลาร์ไม่ทันเพราะว่าตัวดอลลาร์เนี่ยมันกระโดด hedge fund เนี่ยมันก็เลยต้องต้องเข้ามาหากำไรการใช้ UST เนี่ยไปผูกกับ Bitcoin คือเขาก็เลยไป short Bitcoin มันก็ทำให้ Bitcoin เนี่ยราคาร่วงลง แล้วตัวกองทุนของ Do Kwon เนี่ยเขาเรียกว่ากองทุนไอ้ Luna Foundation Guard เนี่ยคือเป็นเป็นกองทุนที่ protect ค่าเงินของ Luna เนี่ยต้องขายตัว Bitcoin ออกมาก็ยิ่งทำให้ Bitcoin ลงแรงขึ้นไปอีกแล้วก็ผลิตเหรียญไอ้ Luna ออกมาอีก พอเมื่อจำนวนเหรียญ Luna ออกมาไอ้ราคาของ Luna ก็ตกแล้วคนที่ถือ Luna คนที่ซื้อ Luna ราคาสูง ก็ต้องขายออกมาเพราะเห็นแล้วว่ามันจะต้องตกไปอีก ยิ่งยิ่งขายยิ่งตกยิ่งขายยิ่งตกค่าเหรียญก็เลย ร่วงที เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆ บางคนก็คิดว่าเป็น scam ด้วยนะ เพราะว่าเหมือนกับที่เขาเอาเงินมาฝากกับ stable coin ของเขาอะ แล้วให้ผลตอบแทนเป็นลูน่าเนี่ยก็คือคล้ายๆ กับเป็นการหลอกลวงก็มีไง เหมือนกับเหมือนกับ pyramid scheme อะสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนเท่านี้เท่านี้เท่านี้มีเยอะแยะ ไม่ต้องไม่ต้องเป็นเหรียญหรอกเป็นแชร์ลูกโซ่เออเอามาเงินมาฝากแล้วให้ผลตอบแทนเท่านี้ให้ผลตอบแทนเท่านี้ อันนี้มันก็กลายเป็นแชร์ลูกโซ่สมัยใหม่ แบบ digital advance เลย เพราะว่า เขาเขาทำระบบโดยใช้อัลกอริทึมที่ที่คำนวณ แต่ก็ไม่ได้มีการรองรับไง ว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ช่วงเวลาปกติเนี่ยคนก็คิดว่าเออเฮ้ยมันก็เป็นระบบที่นิเวศเป็นระบบนิเวศที่แบบใช้ได้ ได้ผลตอบแทน ตัวลูน่าก็ เก็งกำไรได้ ก็ลด ความผันผวนของ stable coin ของเขา แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันคือระบบการเงินของเขาล่มเลย มีคนไทยเอาไปเงินไปลงเยอะไงก็ซื้อขายผ่าน Bitkub ด้วย คนไทยนี่ก็เป็น ผู้เล่นรายใหญ่ของลูน่านะ เพราะว่าไทยค่อนข้างจะนิยมเกาหลีอยู่แล้ว ยิ่งเห็น นี่มันเหรียญเกาหลีของคนเกาหลีด้วยอันดับหนึ่งนี่คือมาจากในเกาหลีใต้ คนไทยก็เข้าไปซื้อเยอะเหมือนกัน แถมก็มีเปิดในตัว Bitkub Binance นี่คือระงับการซื้อขายในในตัว ลูน่า แล้ว นี่เพิ่งจะเปิดเมื่อวานเป็น ลูน่า เวอร์ชันสอง สองจุดศูนย์ ก็คือเขาพยายามจะกู้ระบบไง ก็ออก มาเป็น สองจุดศูนย์ ก็ต้องดูกันต่อไป แต่จริงๆ คนไทยก็เสียหายเยอะ คือถ้าเราไม่รู้จักระบบดีพอก็ไม่ควรจะฝาก ทิ้งไข่ไว้ทุกทุกใบในตะกร้าใบเดียว Asset allocation น่ะสำคัญที่สุด